อ๋อ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ Take the young one นะ That one take.
Can take this one.
โอ้ย this color okay but that one ไม่เอาแก่แล้วนะคะทุกคน ลูเซล่าสีเขียว นี่ค่ะ ขาวจั๊วเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับโมในครัวนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปป่าค่ะ แต่วันนี้โมจะพามาทำป่นค่ะ ป่นเห็ด เป็นเห็ดนี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆอวบๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้นะคะ หรือเห็ดตะไคร้ เห็ดไคบ้านเราเนาะ บ้านเราก็จะเรียกเห็ดไคนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเขียวนะคะ แต่โมว่ามันไม่เหมือนเห็ดไคนะ มันลื่นค่ะ เห็ดไคบ้านเรามันจะเป็นแบบสากๆนะคะ อันนี้มันจะเป็นเห็ดอยู่ในตระกูลรุสซูล่านะคะ รุสซูล่า <laughs> ตรงรอเรือโมไม่กระดกลิ้นนะคะ นี่ค่ะได้มาหลายดอกเหมือนกัน อันนี้โมลอกกลีบเขาออกแล้วนะคะ เพราะว่ามันลื่นค่ะ เดี๋ยวโมจะพามาตำแจ่วนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะลอกตรงลื่นๆออกก่อนนะคะ โมไม่ชอบเมือกมัน เนี่ยค่ะ มันก็จะลอกออก เหนียวนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวโมจะพาไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์ เครื่องครัว เครื่องเทศนะคะ ที่จะทำเนาะ ไปค่ะ <laughs> ไปป่นเห็ดกับโมกัน <laughs> นี่นะคะ วัสดุของเราก็จะมีพริกนะคะ วัสดุ <laughs> เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุง พูดผิดค่ะ ทำเป็นสร้างบ้านเลยเนาะ นี่ค่ะ เอาเผ็ดตามต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะ ของโมก็จะเอาเผ็ดประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีกระเทียมกับหอมนะคะ หอมแดงที่นี่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็เมืองฝรั่งเนาะ อะไรมันก็จะใหญ่ๆนะคะ ส่วนกระเทียมก็กลีบอย่างยักษ์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกหอมแล้วก็กระเทียมไปคั่วกันนะคะ โมไม่ได้ก่อเตานะคะ โมก็จะเอาพริกหอมกระเทียมนะคะ ลงไปคั่วในกระทะเลยค่ะ นี่นะคะ พริกกับหอมก็ได้ที่แล้วเนาะ เราก็ตักขึ้นค่ะ เสร็จแล้ว เราก็เอาเห็ดนะคะ ลงไปย่างในนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน เห็ด นี่ค่ะ เห็ดสุกแล้วนะคะ หอมฉุยเลย มาค่ะทุกคน มาตำค่ะ เอาพริกคั่ว หอมคั่ว กระเทียมคั่วใส่ไปก่อนนะคะ เพื่อนบ้านจ๋า ขอโทษเด้อจ้า สะเทือนนิดนึง <laughs> ตำได้ประมาณนี้ก็เอาเห็ดลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ เราก็จะใส่ผงนัวนะคะ ตามที่เราชอบเนาะ โมจะใส่รสดีนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ เสร็จแล้วซวกๆให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ ตามชอบเลยค่ะ แต่โมดูแล้วสีสันน่าจะไม่เผ็ด แต่โมจะใส่พริกป่นไปอีกนะคะ นี่ค่ะทุกๆคน หน้าตาของป่นเห็ดนะคะ ที่โมทำเนาะ เผ็ดเหมือนกันนะคะ คือผักแกล้มก็จะมีพริกหวานนะคะ หญ้าตั๊กแตนค่ะ แล้วก็สลัดค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ นี่นะคะ โมก็จะเอาแกล้มกับ อันนี้คือหญ้าตั๊กแตนนะที่โมไปเก็บมานะคะ โมขออนุญาตใช้มือเด้อ อร่อยค่ะทุกคน สุดยอดเลยค่ะทุกคน เมนูตำป่นเห็ดเป็นป่นเห็ดต่างแดนนะคะ ป่นเห็ดไกลบ้านค่ะ ลองไปทำกินดูนะคะทุกๆคน เดี๋ยวโมขอตัวไปจัดการให้หมดก่อนนะคะ